ข้าวไข่เจียว ไข่เจียวพริกปะ
โอ้ ชิมสดๆหน้าร้าน
อืม ไข่นกกระทา
ไข่เตา
อืม อืม เอานอนสองถุงค่ะ อาหารโปรดของคนสวย อืม
กินอะไร
กินแกงเห็ดเคยกินเปล่าแกงเห็ด
มันน้ำเขียวๆ
เอาให้เผ็ดกว่าสีผมหนูเลย ขนมจีนสองค่ะ สองเลย
สองเลยเหรอ
พอพอพอ จะร้อยโลละ
โอ้โห
ปูดองแน่นๆ
นี่ครับ สรุปใครเลือก
ซุงเลือก ฮะ
กูยังไม่ได้เอาตังค์ทอนเขามา
สองร้อยห้าสิบบาท
คนเดียวไม่แบ่งใคร
นี่
โอ้โห